สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน Special Topic in Information Technology สอง ในหัวข้อระบบการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีคลาวด์บนระบบ Amazon Web Service ซึ่งในปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้มีการเปิดสอนหลักสูตรด้านเทคโนโลยีหลากหลายหลักสูตร หลากหลายวิชา ซึ่งหนึ่งในนั้นคือวิชาทางด้านระบบคลาวด์เทคโนโลยี ที่ได้มีการเปิดสอนไม่ว่าจะในด้านวิชาการ หรือด้านการฝึกฝนผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งทางผู้จัดทำจึงได้พัฒนาระบบการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีระบบคลาวด์บนระบบ Amazon Web Service ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การฝึกฝนของทั้งฝั่งนักศึกษาและอาจารย์ โดยที่นักศึกษาสามารถที่จะทำแบบฝึกหัด และสามารถติดตามคะแนนได้ ส่วนทางฝั่งของอาจารย์เนี่ย ก็จะสามารถที่จะสร้างแบบฝึกหัด และติดตามผลลัพธ์ของนักศึกษาในรูปแบบของกราฟ ซึ่งทำให้มองเห็นภาพรวมได้ง่ายมากขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ หนึ่ง เพื่อใช้เป็นสื่อการสอน เพื่อให้ความรู้ทางการปฏิบัติสำหรับระบบคลาวด์ สอง เพื่อแก้ไขปัญหาระบบที่มีอยู่ ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และ สาม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการศึกษาผ่านระบบการเรียนรู้ออนไลน์
ครับ ในส่วนของภาพรวมระบบจะแบ่งเป็น สอง ผู้ใช้งานก็คือนักเรียนและอาจารย์ครับ นักเรียนสามารถที่จะเข้าใช้งานฟังก์ชัน Course Lab ได้ โดยตัวระบบจะทำการสร้าง environment ไว้ก่อน และนักเรียนจึงจะสามารถเข้าทำแบบฝึกหัดได้ โดยเข้าผ่านรหัส ไอ แอม ครับที่ได้รับจากอาจารย์ ส่วนอาจารย์ครับก็สามารถที่จะเข้าใช้งานฟังก์ชันการจัดการ และเข้าดูแดชบอร์ดหรือหน้าข้อมูลสถิติได้ โดยรายละเอียดของฟังก์ชันนะครับจะอธิบายในภายหลังครับ เทคโนโลยีที่ใช้ในการพัฒนาระบบนะครับ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็น Google Data Studio เป็นเครื่องมือสำหรับดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล เพื่อนำมาแสดงเป็นข้อมูลสถิติคะแนนของนักเรียน ถัดมาเป็น Amazon Web Service หรือ เอ ดับเบิลยู เอส โดยแบบฝึกหัดของทางระบบของเรานะครับ จะ based on ระบบของ เอ ดับเบิลยู เอส ทั้งหมด เนื่องจากมีการใช้งาน service ต่างๆ เพื่อนำมาสร้างเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำ ถัดมาจะเป็น Boto สาม นะครับ Boto สาม เนี่ยจะเป็นชุดเครื่องมือที่สามารถใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ที่ใช้งานกับ เอ ดับเบิลยู เอส โดยเฉพาะนะครับ ซึ่ง Boto สาม จะใช้ภาษา Python ในการเขียน ถัดมาจะเป็น Postgres นะครับ Postgres เป็นฐานข้อมูลหลักของระบบเรานะครับ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆทั้งหมด อย่างที่ ห้า ก็คือ อ่า Django นะครับ จะเป็นเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์และระบบของเรานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นฟังก์ชันหลักๆของระบบโดยจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันหลักๆ ฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็นฟังก์ชันของระบบการจัดการครับ โดยฟังก์ชันระบบการจัดการครับจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกคือการจัดการผู้ใช้งานครับที่จะสามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลผู้ใช้งานของนักเรียนในระบบได้นะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นระบบการจัดการบทเรียนและแบบฝึกหัด โดยอาจารย์ครับสามารถที่จะเพิ่มลบแก้ไขบทเรียนนะครับได้อย่างอิสระ และยังสามารถเพิ่มแบบฝึกหัด จะลบแก้ไขหรือย้ายแบบฝึกหัดนะครับไปยังบทเรียนอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกัน ในฟังก์ชันที่สองครับจะเป็นในส่วนของการแสดงข้อมูลสถิติคะแนนของแต่ละแบบฝึกหัด โดยในหน้านี้นะครับจะทำการแสดงคะแนนของนักเรียนแต่ละคนนะครับรวมไปถึงคะแนนเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนของแบบฝึกหัดนั้นๆ อีกทั้งยังมีกราฟแท่งนะครับที่จะแสดงข้อมูลคะแนนเปรียบเทียบนักเรียนแต่ละคนด้วยครับ ฟังก์ชันที่สามนะครับจะเป็นส่วนของแบบฝึกหัดออนไลน์ นักนักเรียนครับจะต้องทำการกดปุ่มเริ่มต้นทำแบบฝึกหัดนะครับเพื่อสร้าง environment ไว้สำหรับทำแบบฝึกหัด หลังจากนั้นจึงจะเริ่มทำแบบฝึกหัดได้นะครับ โดยจะเข้าใช้งานผ่านรหัส ไอ แอม ที่ได้จากอาจารย์นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ จะให้ทำการเนี่ยส่งตรวจเพื่อนับคะแนนที่ได้ เมื่อระบบทำการตรวจเสร็จสิ้นคะแนนจะปรากฏที่ช่องทางขวาดังรูปที่เห็นครับ
สรุปผลนะคะ การจัดทำโครงงานระบบการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีคลาวด์บนระบบ Amazon Web Service ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบเพื่อเรียนแบบฝึกหัดออนไลน์ ของนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่จะช่วยให้การเรียนการสอนของทั้งนักศึกษาและอาจารย์เป็นไปได้อย่างสะดวกและง่ายมากขึ้นค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ